สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาพ้อกับสาวลาวใต้ผู้ขี้ฮ้ายเด้อเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวใต้สิพาพี่น้องมาเลาะตลาดน้อยเนาะ ตลาดน้อยที่สาวลาวใต้มาซื้อกับข้าวทุกมื้อเลยพี่น้อง ไปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นทางเข้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ย่างมาก็สิมีอาหารอีสานเด้อพี่น้อง นั่นเด้อ สาวลาวใต้สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นขายหยังแหน่เนาะ เพิ่นก็สิมีกุ้งเด้อพี่น้อง แล้วก็บักพริกเนาะ พริกสวนเฮา ขยับไปนี่ก็สิมีมะกล้วย มวลอาหารอีสานเลยพี่น้อง แล้วก็ปลานิลเพิ่นก็มาขายเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะ อันนี้กุ้งเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ขายกุ้งเนาะ ก็มีปลาเอือบขาย อันนี้ก็สิเป็นร้านแบบเพิ่นมาจากบ้านนอกบ้านนานะพี่น้อง บักพริกก็ของเพิ่นเองนะ เพิ่นมามัดขายเนาะ แล้วเฮาก็สิพาเข้าไปทางในเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เข้าไปทางในเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ พอเข้ามาเฮาก็สิเจอบักม่วงกิโลละ 20 บาทเด้อพี่น้อง ผักร้านนี้ถูกที่สุดเนาะ สาวลาวใต้มาซื้อทุกมื้อเนาะร้านนี้เนาะ ถุงละ 10 เด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปเรื่อยๆ เลยพี่น้องเอ้ย ถ่ายกับมือสั่นกับนั้นเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สาวลาวใต้ก็สิพาพี่น้องไปซื้อปลาแดกเนาะ ร้านนั้นเนาะ ร้านนี้เนาะ ปลาแดกพี่น้อง เพิ่นก็สิมีกับข้าวขายนำเด้อพี่น้อง เฮาก็สิเลาะไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตลาดน้อยเนาะ ตลาดน้อยอุบลราชธานีเนาะ ตลาดที่สาวลาวใต้มาประจำทุกมื้อเลยตลาดนี่ ໄປເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ເພິ່ນກໍຊິຂາຍປາ ອັນນັ້ນກໍຊິເປັນຮ້ານຂາຍເນື້ອຂາຍໝູເລີຍພີ່ນ້ອງ. ແຖວນັ້ນກໍມີຄົນລະເຄິ່ງ ແລ້ວຫຍັງກໍໄດ້ເບິດເນາະ ບັດຫຍັງກໍໄດ້ຫຼາຍຢ່າງ. ນີ້ກໍຮ້ານຂາຍເນື້ອ ກໍຊິເປັນຮ້ານຂາຍໝູເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂຊນນີ້ເນາະ ໂຊນນີ້ກໍຂາຍໄຂ່ເດີພີ່ນ້ອງ ຂາຍໄຂ່ ແລ້ວກໍຂາຍຫົວຫອມແດງເນາະ. ສາວລາວໃຕ້ຊິພາພີ່ນ້ອງເລາະໄປທາງນີ້ເນາະ. ທີນີ້ກໍມີກັບເຂົ້າ ມີຮ້ານໜຶ່ງເນາະ ຄົນຫຼາຍໆເລີຍພີ່ນ້ອງ ສົງໄສແຊບຫຼາຍ. ສາວລາວໃຕ້ເຄີຍຊື້ແຊບ ແຊບອີ່ຫຼີຮ້ານນີ້ ກັບເຂົ້າສຸກເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວຄົນເຕັມຢູ່ຊື້ ກັບເຂົ້າກໍມີຫຼາຍຢ່າງເດີພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະ. ກັບເຂົ້າກໍມີຫຼາຍຢ່າງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໄປຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິມີເສື້ອຜ້າຂາຍເດີພີ່ນ້ອງ ໂຊນນີ້. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ອອກຊິເປັນວິນເນາະ ສາວລາວໃຕ້ຖ່າຍຍ່າງນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວເຮົາຊິໄປຮ້ານທີ່ແບບ ຮ້ານເຮົາໄປຊື້ຜັກປະຈຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ເນາະ. ສາວລາວໃຕ້ຊິມາຊື້ບັກມ່ວງເນາະພີ່ນ້ອງ ໂລລະ 20 ເນາະ ບັກມ່ວງ ນີ້ເນາະ. ໄປເມືອພີ່ນ້ອງ ຊື້ມາແລ້ວເນາະ ໂລລະ 20 ເລີຍພີ່ນ້ອງ ປາແດກ ແລ້ວກໍບັກແຕງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສາວລາວໃຕ້ກໍຂໍຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍເດີພີ່ນ້ອງ ເອົາໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.